มีนะครับมีคนมาคอมเมนต์ถามนะครับว่า หนวดกุ้งตรงนี้นะครับมัน มันไม่แบบว่ามันไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับแสดงว่าเขานะ อาจจะไม่ได้ปรับก่อนที่ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีปรับหนวดกุ้งมันจะอยู่กับน็อตตัวนี้นะครับเราจะตั้งเอาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับตั้งเสร็จแล้ว ตรงที่หนวดกุ้งมันต้องมาชนตรงด้านบนนะครับเห็นไหม ไม่ใช่ว่าตั้งตั้งแบบว่าเราตั้งเสร็จแล้วมันมันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเวลาเรา เอาเอาเข้าไปใส่มันก็จะโยกไม่ได้นะครับเวลาเราตั้งหนวดกุ้งเสร็จหนวดกุ้งต้องขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ชุดปรับแล้วก็หาไขควงตัวเล็กๆนะครับประมาณนี้แหย่เข้าไปข้างในนะครับท่านผู้ชมแหย่แล้วก็ขันออกอย่างนี้นะครับ การปรับ นี่การปรับเห็นไหมวิธีปรับนี่ครับ ตรงหนวดกุ้งเลยนะ ถ้าท่านผู้ชม เวลาเราปรับเราก็หมุนตรงนี้หมุนหมุนให้หนวดกุ้งมันขึ้นไปแล้วก็มือ บางทีถ้าเรามาหมุนตัวนี้เลยมันก็ได้อยู่นะครับถ้ามันแน่นนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าให้หมุนเข้าไปในข้างในนี้จะจะดีกว่านะครับเอาไขควง นะครับเข้าไปข้างในนี้แล้วก็ หมุนนะครับหมุนเอา ตามที่ อย่าให้มันแข็งมากนะครับมันก็บรรยายยากสักหน่อยนะตรงนี้ คือเราจับดูถ้าแข็งมากก็ไม่ดี ถ้าถ้ามัน อ่าแข็งมากตรงนี้ใช่ไหม ต้องให้มันพอดีพอดีแล้วก็หย่อนมากก็ไม่ดีนะครับ ให้มันยังไงล่ะมันก็บรรยายยากสักหน่อยใช้ความรู้สึกนะครับก็ ถ้าคือถ้ามันตึง มันไม่ได้ใช้กำลัง อะไรเยอะแยะนะครับเวลาเข็มมันปักลงไปแล้วมันขึ้นมาเนี่ยได้มันก็จะ หย่อนนะตัวนี้ก็จะดึงให้ได้มันขึ้นมาเพื่อที่จะ ไม่ให้ได้มันหย่อนนะครับได้จากเข็มจาก เวลาเข็มมันปักลงไปมันขึ้นมา ตรงนี้มันก็จะดึงได้กลับมานะครับ ถ้าเราปรับได้พอแล้วนะครับเราคิดว่าพอแล้ว เราก็เอามือบีบบีบตรงนี้นะครับจากช่วงนี้เข้าหากันนะครับ บีบเข้าหากันนะครับแล้วก็ล็อก นี่ครับ ถ้า ล็อกไม่แน่นมันก็จะเด้งออกมานะครับ แล้วก็ นี่ครับกดใส่ตรงนี้เลย ถ้ากลัวไม่อยู่นะครับ ก็ ขันอย่างนี้อีกก็ได้นะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆนี่แน่นแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับก็จะได้ หนวดกุ้งที่เราตั้งนะครับที่เราตั้งแล้วมันพอดี หนวดกุ้งนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมหักท่านผู้ชมไม่ต้องซื้อนะครับ ถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็ยืดหนวดกุ้งออกมาให้เป็นลักษณะตามที่เราต้องการตัวนี้มันก็เคยหักนะครับก็ยืดออกมาเห็นไหม ยืดออกมา แล้วแต่ใครจะดัดสวยนะครับใช้คีมใช้คีมปาก ปากแหลมๆก็ได้นะครับดัดให้มันเป็นรูปทรงตามประมาณที่เรา จะเอาประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็เอามา นี่ครับนะ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้เวลาใส่เข้าไปอย่าลืมนะครับ ต้องมีเหล็กตรงนี้นะครับ ถ้าเหล็กตัวนี้ไม่มีบางทีก็อาจจะใช้เข็มเอาก็ได้นะครับหรือตะปูนะครับจะมีตะปูประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับมันก็จะพอดีกับรูเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เข็มไปก่อน วิธีใส่ก็ ระยะ จากตรงนี้นะครับผมจะ เอาไม่เยอะนะครับ ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับผมห่างจากปลายหนวดกุ้งนะครับ คืออย่าอย่าตั้งขึ้นมาให้ระยะห่างช่วงนี้เยอะนะครับ เอาแบบประมาณสักผมเอาจากปลายหนวดกุ้งจากตรงนี้ผมจะอยู่ประมาณเซนหนึ่งนะผมว่ามัน มันทำแล้วมันพอดีพอดีนะ วิธีใส่หนวดกุ้งลงไปนะครับคือ เรายกตีนผีนะครับ ท่านผู้ชม เอาเข่ายกเอาเข่ายกตีนผีนะครับ เอาเข่าเอาเข่ายกตีนผีให้สุดเนี่ยนะมันจะดันออกมา นี่เอาเข่ายกให้ตีนผีให้สุดมันจะดันตัวนี้ออกมาเห็นนะดูนะดูนะเข่ายกตีนผีให้สุดมันดันออกมา แล้วเราค้างไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเอาเข่าดันตีนผีไว้ให้สุด แล้วก็บีบตรงนี้เข้าไปนิดนึง นะครับอย่าบีบแรงนะครับ ถ้าบีบแรงเวลาขึ้นผ้าหนาๆนะมัน มันจะงอกนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นผ้าหนาๆตีนผีมันยกขึ้นมาสูงมันก็จะงอกนะ อืม ถ้าท่านผู้ชมกลัว ได้ไม่ตึงนะครับกลัวได้ไม่ตึงหาอะไรที่มันหนาๆประมาณ ผ้ายีนสี่ห้าชั้นไปใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ปล่อยตีนผีลงแล้วก็ลองดึงดูนะครับ ท่านผู้ชมก็ดึงได้ดูนะครับ ถ้า ถ้าเราเอาผ้าหนาๆไปใส่ตีนผีแล้วยังดึงนะครับ ดึงได้นี่ได้ได้มันแน่นแสดงว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราใส่ผ้าหนาๆขึ้นไปดึงได้หลวมอย่างนี้สมมุติว่าเราใส่ตัวนี้ผ้าหนาๆตรงนี้เข้าไปเพิ่มอีก แต่จริงๆอ่ะมันไม่มีใครจะเย็บหนาขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เครื่องหนังนะครับ แค่แค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยในการตั้งนะครับ หนวดกุ้งที่บางคนนะครับที่ทำไม่เป็นอาจจะคิดว่ามันยากแต่สำหรับคนที่ทำเป็น มันก็จะง่ายนะครับอันนี้คือเอามาทำบอกวิธีสำหรับคนที่ไม่เป็นไม่รู้และก็ไม่กล้าไขออกมานะครับ วันนี้ก็ เอาแบบง่ายๆ ทุกอย่างนะครับมันที่เป็นแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับมันไม่ต่างกันเท่าไหร่อันนี้อาจจะเป็น รูปลักษณะแบบนี้แต่อีกตัวหนึ่งมันอาจจะเป็นมันก็ใกล้เคียงกันนะครับที่ผมสอน ท่านผู้ชมก็ เอาหลักการเดียวกันที่ผมทำให้ดู ไปซ่อมกับ รุ่น ที่ตั้งหนวดกุ้งได้ได้หมดนะครับได้ประมาณหมดเกือบทุกรุ่นนะครับถ้าเป็นจักรเข็มเดียวจักรเย็บนะครับ วันนี้ก็ นะครับน่าจะนานแล้วล่ะวันนี้ผลมากคลิปผมไม่ค่อยคลิปยาวก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กันบ้างเด้อ โอเคลาไปก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง